สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับแพทนะคะในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักนะคะในวันนี้ค่ะเรามาด้วยเรื่องของปัญหาการได้ยินในเด็กนะคะซึ่งคุณพ่อคุณแม่โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเล็กหรือว่าเพิ่งคลอดออกมาเนี่ยจะเป็นกังวลว่าเอ๊ะลูกเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องตาไหมหูไหมอะไรต่างๆคือกังวลไปทุกอย่างเรื่องหูก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราควรให้ความสำคัญนะคะในวันนี้ค่ะแพทก็อยู่กับนายแพทย์พิบูลนะคะวชิรลาภไพฑูรย์ค่ะซึ่งเป็นหัวหน้างานโสตศนาสิกนะคะสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีหรือว่าโรงพยาบาลเด็กนี่เองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะถามสักนิดนึงว่าปกติแล้วปัญหาของเกี่ยวกับหูของเด็กแรกเกิดเนี่ยนะคะมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างอะคะ
ครับก็ถ้าเกี่ยวกับปัญหาของหูหรือการได้ยินในเด็กนะครับมันก็มีตั้งแต่แรกคลอดเลยกับตั้งแต่ กับหลังคลอดนะฮะ
ค่ะ
โดยทั่วไปตั้งแต่แรกคลอดก็มีตั้งแต่เช่น อาจจะเป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับหรือว่า
อืม
มีการติดเชื้อของมารดา
ค่ะ
ช่วงที่ตั้งครรภ์
<coughs> อืม
นะฮะหรือว่า บางครั้งในกรณีก็ไม่ทราบสาเหตุก็มีนะครับ
ค่ะ อย่างติดเชื้อนี้เชื้ออะไรบ้างคะ
ก็ติดเชื้อก็คือเกี่ยวกับเชื้อทั้งหมดนะฮะช่วงพวก หัดเยอรมันอะไรทั้งหลายซึ่งบางครั้งคุณแม่ไม่ได้ฉีดวัคซีนป้องกันเอาไว้นะครับนะ
อ๋อ ค่ะ อืม
งั้นโดยทั่วไปก่อนตั้งครรภ์เนี่ยควรจะอาจจะปรึกษาแพทย์เรื่องการฉีดวัคซีนอะไรให้ครบ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าติดเชื้อพวกนี้แล้วก็ มันจะมีปัญหาคือแก้ไขไม่ได้นะครับจะหูหนวกถาวรได้
ค่ะ อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อกี้ที่พูดคือในกรณีถ้าหลังคลอดนะครับ
ค่ะ
หลังคลอดมาแล้วก็จะมีโรคหลายโรคซึ่ง
อืม
เด็กอาจจะเป็นเช่นมีความผิดปกติของ ศีรษะใบหน้านะครับหรือบริเวณช่องหูใบหูทั้งหลายกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาทางหูได้
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือว่ามีการติดเชื้อหลังคลอดนะครับอันนี้ก็สำคัญเช่นติดเชื้อพวก
ค่ะ
เยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่าสมองอักเสบนะฮะ
อืม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะเป็นเช่นพวกอุบัติเหตุทั้งหลายนะครับหรือว่าเป็นโรคทางหูขึ้นมา
ค่ะ อืม
ฉะนั้นโดยรวม ก็พวกนี้เองก็ทั้งหมดที่จะมีผลกับการได้ยินได้นะฮะ
ค่ะ อืมก็มีได้หลายๆสาเหตุด้วยกันแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยมีจำนวนมากขนาดไหนคะสำหรับเด็กที่มีปัญหาเรื่องการได้ยินน่ะค่ะ
ครับ ฮะ ครับในข้อมูลทั่วไปนะครับในกรณีของเด็กแรกคลอดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ในทารกแรกคลอด1,000เนี่ย1,000 คนเนี่ยก็จะมีโอกาสมีเด็กที่มีการได้ยินผิดปกติประมาณ
ค่ะ
1-2 คน
อื
นะฮะแต่ทีนี้ก็คือว่าอันนี้คือกรณี
ม
ประชากรทั่วไปนะฮะทีนี้ก็จะมีเด็กกลุ่มหนึ่งที่เป็นถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการได้ยิน
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มนี้ถ้าเมื่อไหร่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยโอกาสที่หูจะมีปัญหาเนี่ยก็จะสูงกว่าเด็ก
ค่ะ
เรียกว่าประชากรทั่วไปประมาณ 10-20 เท่านะครับนะฮะ
ค่ะ กลุ่มเสี่ยงนี่คือยังไงคะ
ครับ ก็สำหรับกลุ่มเสี่ยงเองก็คือจะเป็นกลุ่มเช่นเด็กที่เป็นแรกคลอดที่ว่าต้องนอนในห้องพวก ICU นะครับนานๆนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อย่างเช่น
หรือว่าเด็กคลอดก่อนกำหนดนี่มีผลไหมคะ
ใช่ครับเด็กคลอดก่อนกำหนดที่บางคลอดก่อนกำหนดด้วยหรือว่าเป็นโรคที่ต้องนอนในห้อง
ค่ะ
ICU นานๆนะครับหรือว่ากลุ่มเด็กที่มีความผิดปกติ
อืมค่ะ
เช่นของรูปร่างของศีรษะใบหน้าทั้งหลาย
ค่ะ
ผิดปกติของใบหูอย่างเงี้ยนะฮะในรูหูหรือว่ามีการติดเชื้อตั้งแต่ที่ว่าอย่างที่ว่ามารดาติดเชื้อในครรภ์นะฮะหรือว่าเด็กที่มี
ค่ะ
ติดเชื้อหลังคลอดก็มีหรือว่าเด็กที่ว่าบางทีตัวเหลืองมากต้องให้เลือด
ค่ะ อ
นะฮะคือกืลุ่มพวกนี้จะถือเป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งมีโอกาสที่จะหูผิดปกติมากกว่าเด็กทั่วไปนะครับ
ม ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะทราบได้ยังไงโดยเฉพาะในเด็กแรกเกิดอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีการสังเกตหรือว่าจะดูยังไงว่าเอ๊ะลูกเรามีปัญหาในเรื่องการได้ยินหรือเปล่า
ก็คือส่วนใหญ่ ก็คือคิดว่าก็คงจะต้องสังเกตเท่าที่ได้นะครับเช่นเด็กที่ไม่ตอบสนองต่อเสียงนะฮะหรือว่าในกรณีถ้าเด็กโตหน่อยก็จะเป็นเด็กที่พูดช้านะครับหรือว่าในืกรณีที่เด็กบางคนก็อาจจะเช่นไม่ค่อยสนใจสิ่งแวดล้อมหมกมุ่นอยู่กับของที่ตัวเองสนใจอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้เนื่องจากว่าเรื่องหูเนี่ยบางครั้งโอเคพ่อแม่อาจจะสังเกตได้ค่อนข้างยากนั้นโดยทั่วไปส่วนใหญ่ก็คือเขาถึงก็คือจะมีเป็นลักษณะของการตรวจการได้ยิน
ค่ะ อืม อืม
แรกคลอดเพื่อที่จะเป็นการ เหมือนเป็นการคัดกรองนะครับนะเพราะว่าบางทีเราสังเกตนี่มัน
ค่ะ
บางคนก็สังเกตได้ยากเหมือนกันฮะ
ค่ะ และปัจจุบันนี้เนี่ยมีคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ความสำคัญในเรื่องการตรวจการได้ยินนี่มากน้อยแค่ไหนอะคะเห็นบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการตรวจหรือว่าสนใจในเรื่องนี้ด้วยซ้ำค่ะ
ครับ ครับ ครับก็คือในเด็กแรกคลอดเนี่ยเราจะมีตรวจคัดกรองการได้ยินนะฮะทีนี้ตรวจคัดกรองการได้ยินเนี่ยก็
ค่ะ
ส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้ก็คิดว่าจะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับหรือว่าหมอเด็ก
ค่ะ
นะครับหรือว่าหมอสูตินรีเวชนะฮะซึ่งก็จะให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เด็กก็จะได้รับการตรวจคัดกรองการได้ยินเป็นเบื้องต้น
อือฮึ ค่ะ
คิดว่าอาจจะ อย่างน้อยก็คือในทารกกลุ่มเสี่ยงที่ว่าไปนะครับซึ่งทางหมอเด็กกับหมอสูเนี่ยก็จะทราบก็จะตรวจกลุ่มนี้หรือว่าอีกส่วนหนึ่งที่ว่าดีที่สุดก็คือในเด็กเรียกว่าคลอดทุกราย
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
ให้ตรวจการได้ยินเป็นแบบการคัดกรองไว้เลยก็จะดี
อืม ค่ะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีข้อกำหนดว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนจะต้องนำมาตรวจอันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจอะไรอย่างงี้เปล่าคะ
ครับ เอ่อ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราจะแนะนำให้ตรวจคัดกรองการได้ยินทุกรายหลังคลอดไปเลย
ค่ะ อืม
นะครับ
และอย่างเรื่องของระบบหูการได้ยินเนี่ยมันจะเหมือนตาไหมคะที่เขาบอกว่าเด็กแรกเกิดใหม่ๆเนี่ยบางทีตาอาจจะยังไม่โฟกัสอะไรยังไม่ดี
อือฮึ อือฮึ
หูเนี่ยคือเขาเกิดมาปุ๊บประสิทธิภาพมันเต็มร้อยเลยไหมคะ
ครับ อืม ก็หูเองเนี่ยจริงๆถ้าแรกคลอดเลยเนี่ยมันก็ในแง่ของ การสมบูรณ์ของเส้นประสาทอาจจะไม่เต็มที่นะครับแต่ว่าโดยรวมเราถือว่าเด็กจะเริ่มได้ยินแล้วแล้วก็เราจะต้องเริ่มกระตุ้นตั้งแต่แรกคลอดเลยเพราะฉะนั้นโดยทั่วไปเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
การคัดกรองการได้ยินก็เพื่อที่ว่าเราจะหาภาวะของเด็กที่หูมีปัญหาเพื่อที่จะได้กระตุ้นให้เร็วที่สุดนะครับเพราะถ้ากระตุ้นได้เร็วเนี่ยก็พัฒนาการจะดีกว่าคนที่กระตุ้นช้านะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคือรู้เร็ว
ก็คือสรุปคือควรจะกระตุ้นตั้งแต่แรกคลอดเลย
อืม
นะครับ
ค่ะและอย่างเรื่องของการตรวจหูวิธีการตรวจการได้ยินเนี่ยมียัง
อืม ครับ
เป็นยังไงอะคะในเด็กเล็ก
ครับก็ในเด็กเล็กเราก็จะเป็นเครื่องมือแบบเหมือนใช้เป็นพกพาได้นะครับเป็นการตรวจ
ค่ะ
ใช้ระยะเวลาสั้นๆก็คือประมาณช่วงสั้นๆสักไม่เกิน1-2นาทีอย่างนี้นะครับ
อ๋อเร็วมากเลยค่ะ
ซึ่งอันนี้มันจะเป็นการตรวจแบบคัดกรองในกรณีถ้าตรวจคัดกรองแล้ว
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรก็ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ในกรณีถ้าตรวจคัดกรองแล้ว
ค่ะ
มีความผิดปกติอันนี้เราก็จะต้องแนะนำพ่อแม่ให้พาเด็กมาตรวจเพิ่มเติมซึ่งละเอียดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมเห็นบอกว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็กำลังจะมีโครงการด้วย
นะ อือฮึ ครับ
ค่ะ
ครับก็คือของโรงพยาบาลเด็กเราเนื่องจากว่า รับส่งต่อคนไข้นะครับจากทั่วประเทศ
ค่ะ อืม
นั้นก็มันก็จะมีการตรวจการได้ยิน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ที่ ส่งมาก็คือกรณีที่ตรวจคัดกรองอย่างที่ว่าแล้วมีความผิดปกตินะครับ
อือฮึ ค่ะ
ก็คือต้องส่งมาตรวจที่ว่าละเอียดมากขึ้นเพื่อให้การวินิจฉัยที่แน่นอนว่าหูตึงหรือไม่นะฮะเพราะว่าการตรวจคัดกรองที่ไม่ผ่านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาหูตึงนะครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็คือหมายความว่าให้เขามาตรวจเพิ่มเติมนะฮะ
อืม
แล้วก็หลังจากที่มาตรวจที่โรงพยาบาลเด็กเราก็จะตรวจแบบละเอียดเพื่อที่จะดูว่าเด็กมีหูตึงหรือไม่มีนะครับ
อือฮึอืม
ซึ่งอันนี้จะมี การตรวจอันนี้จะใช้เวลานานขึ้นนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปเด็กจะต้องนอนหลับ แล้วก็ใช้เวลานานอย่างน้อยก็ประมาณครึ่งชั่วโมงเพราะนั้นเนี่ยก็จะใช้เวลานานพอสมควรต้องมีการเตรียมตัวเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ทำให้แต่ละวันนี้อาจจะตรวจคนไข้ได้ไม่มากนะครับ
ค่ะก็คือเรียกว่าตรวจกันละเอียดเลยรู้ชัดเจนไปเลยซึ่งเห็นบอกว่าที่นี่จะมีในวันเสาร์
ต้อง ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะค่ะอันนี้คือ
ก็คือในตลอดเดือนมีนาคม56เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ทางสถาบันสุขภาพเด็กก็ร่วมกับทางสโมสรซอนต้าด้วย
ค่ะ
ได้ให้ ได้ให้ความอนุเคราะห์ด้วยนะครับให้การสนับสนุนแล้วก็เราก็จะทำการตรวจคัดกรองตรวจการได้ยินเด็กนะครับ
อืม ค่ะ
นอกเวลา
อืม
นะครับก็คือตรวจเสาร์อาทิตย์ของตลอดเดือนมีนาคมนี้นะครับ
ค่ะ อืม แล้วคุณหมอสุดท้ายนะคะคุณหมอมีคำแนะนำยังไงเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะมา ดูแลหรือว่าตรวจหูให้กับลูกอะคะ
ครับก็คือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็คิดว่าอันแรกก็คือสังเกตการได้ยินของลูกนะครับ
ค่ะ อืม
นะฮะว่ามีเสียงมีอะไรเนี่ยเขาตอบสนองไหม
ค่ะ
ซึ่งข้อแนะนำก็คือเวลาสังเกตเนี่ยก็คือให้ดูตอนที่เด็ก ยังตามองไม่เห็นด้วยนะครับคือได้ยินแต่เสียงบางครั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเล่นต่อหน้าเขาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม
แล้วเขาตอบสนองบางทีเราบอกไม่ได้ว่าเขาได้ยินไหมนะครับพยายามสังเกตตอนที่เขาไม่ได้เห็นหรืออะไรได้ยินแต่เสียงว่าเขาตอบสนองไหมนะครับนะ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจก็คงต้องพามาตรวจการได้ยิน
อืม
นะครับ
นะคะแหมวันนี้ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้ประโยชน์นะคะใครที่สงสัยว่าเอ๊ะลูกอาจจะไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยยังไงพามาพบแพทย์ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ
ครับสวัสดีครับ
มาให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเรานะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันในช่วงป้องกันโรคภัยให้ลูกรักได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าวันนี้แพทย์และคุณหมอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ